ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่เกม The Sims โฟร์ กับ Challenge The Legacy Challenge สร้างตระกูล สิบ รุ่น ในรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นที่สองแล้วนะคะ เหลืออีก แปด รุ่นนะคะ ก็เหลืออีกเยอะอยู่นะคะ สำหรับกฎกติกาในการเล่น Challenge นี้นะคะ ก็จะแปะไว้ให้ใน Description Box เหมือนเดิมเลย ตอนนี้ทุกคนก็จะได้ยินเสียงคล้ายๆแมลงกำลังบินไปบินมาอยู่นะคะ ก็คืออาชีนะคะ ก็ได้ใช้โดรนนะคะถ่ายวิดีโอในการทำอาหารของเขาเนาะ และโดรนก็คือบินถ่ายอยู่ข้างหลังอย่างเดียวเลย ถ้าเอาไปตัดต่อหรือไปใช้ในชีวิตจริงก็คือเห็นแต่หลังแน่นอน ได้คลิปมาแล้วนะคะ ก็เอามาตัดต่อนะคะ ตัดต่อเสร็จแล้วเราก็จะอัปโหลดวิดีโอลงไปเลย อัปโหลดไปแล้วนะคะ ก็ได้ค่าความดังเพิ่มขึ้นมานิดนึง ตอนนี้เงินครัวเรือนก็มีอยู่ แปดพันสี่ร้อยสามสิบสาม นะคะ เราก็รู้สึกว่าบ้านของเราเนี่ยมันยังไม่ได้สมบูรณ์อะไร มันก็ค่อนข้างโล่งนะคะ เราคิดว่าเราจะตกแต่งห้องหนังสือเพิ่มขึ้นมานะ เราก็จะเลือกเป็นห้องตรงนี้นะคะ ที่วางโต๊ะ เอ่อ หมากรุกไว้ใช่ไหม เพราะเราเอาหมากรุกมาวางไว้ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะทำเป็นห้องอะไร ตอนนี้เราก็นึกออกแล้วว่าเราจะทำเป็นห้องหนังสือนะคะ แล้วก็คิดว่าจะใช้ผนังเนี่ยเป็นกระจกใสๆนะ ตอนที่ติดกระจกแล้วก็ปรับขนาดห้องอยู่นะคะ ก็เห็นว่าห้องครัวเนี่ยค่อนข้างที่จะโล่งเลยนะคะ เราก็เลยคิดว่าจะวางเคาน์เตอร์แล้วก็เก้าอี้ตรงนี้ด้วย วางเสร็จแล้วห้องครัวก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาตกแต่งห้องตรงนี้กันต่อเลย เราก็คิดว่านะคะจะทำให้ตรงนี้มันแบบว่าดูแบบใกล้ชิดกับธรรมชาติโต๊ะเป็นไม้อะไรของตกแต่งจะเป็นเน้นแบบสีไม้ๆธรรมชาติไว้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาวางตู้หนังสือกันนะคะ ตอนแรกเราก็ตั้งใจที่จะวางเป็นตู้ใหญ่แบบว่าชิดผนังไปเลย เราก็จะรู้สึกว่าเสียดายวิวตรงนี้ ทั้งที่เราอุตส่าห์ติดกระจกไว้แล้วก็อยากให้เห็นวิวแบบว่ารอบทิศทางทั้งสามทิศเลย ก็เลยว่าจะวางตู้หนังสือนะคะ แบบว่าไล่ระดับลงมาเนาะ จากอันใหญ่แล้วก็มาอันกลางแล้วก็อันเล็กอย่างนี้ เราก็จะใช้ไฟห้องนี้นะคะ แบบว่าเป็นไฟจากแสงเทียน แบบว่ามาอ่านหนังสือตอนกลางคืนมันก็จะรู้สึกแบบอ่า อธิบายไม่ถูก แต่ว่ารู้สึกสวย ห้องหนังสือจะมีแต่โต๊ะหมากรุกไม่ได้ใช่ไหม ก็ต้องเพิ่มโซฟาไปนะคะ เราก็จะเพิ่มโซฟาอันใหญ่แล้วก็โซฟาอันเล็กไปนะคะ จะเพิ่มไปข้างหลังตรงนี้นะคะ แบบว่านั่งหันหลังชมวิวสวยๆ โทนสีที่เราจะเลือกใช้นะคะ ก็จะเลือกเป็นแบบว่าครีมครีมไม้ๆอย่างนี้เนาะ จะได้แบบว่าดูใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้น เราก็วางโซฟายาวไปแล้วนะคะ เราก็จะวางโซฟาจิ๋วอันนี้นะคะ เป็นเก้าอี้ไม้ตัวนี้เนาะ ก็จะเป็นทรงเดียวกันเลย แล้วก็สีเดียวกันนะคะ แล้วก็จะหันหน้าไป ฝั่งนี้นะคะก็คือหันหลังให้กับชั้นหนังสือเวลาอ่านหนังสือก็คือแบบว่าอ่านหนังสือแล้วก็มองวิวข้างนอกแบบสวยๆวางโซฟาจิ๋วไปแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมองมองมุมแบบว่านี้ มุมนี้กันดู ก็รู้สึกว่าห้องนี้ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะ แต่ว่าเก้าอี้ที่นั่งเล่นหมากรุกนี่ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันก็จะเป็นสีสันให้เรามองแบบว่ามีอะไรเขียวๆอยู่ในห้องบ้าง อ่า นี้ก็เป็นการสร้างแบบไม่มีเล็บได้แค่นี้ก็คือพอใจแล้ว ก็ยังรู้สึกขาดอะไรไปนิดนึงนะคะ ก็คือโต๊ะที่จะเอาไว้วางของตรงตรงกลาง เขาเรียกว่าโต๊ะกลางหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วว่าเขาเรียกว่าอะไรกัน <laughs> เราก็จะวางเป็นตัวนี้นะคะ แล้วเราก็จะเลือกถาดน้ำชานะคะ มาวางไว้ข้างบนแบบนี้เลย ห้องหนังสือโดยรวมนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไม่อยากจะเพิ่มอะไรแล้วนะคะ เพราะว่ากลัวว่ามันจะรก แต่ว่าขอเปลี่ยนหลอดไฟนิดนึงนะคะ มันไม่ค่อยเข้าธีมเท่าไหร่ ธีมนี้ก็คือเป็นเทียนเทียนเนาะ และห้องหนังสือของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ลองให้ซิมนะคะ มาลองใช้ชีวิตดูนะคะ มาอ่านหนังสือที่ห้องนี้เนาะ
Ah.
คุณแม่ของอาชีก็มาด้วยนะคะ
Boy.
ก็คือเวนดี้นั่นเอง ยังมีใครจำได้อยู่หรือเปล่า เพราะเราไม่ค่อยได้อัพคลิปเลย
Yene.
ตอนนี้วิญญาณของคุณแม่ก็ยังไม่ได้หายไปนะคะ คุณแม่ก็วิดพื้นโชว์ไปหนึ่งกรูป หลังจากที่วิด <laughs> วิดพื้น หลังจากที่วิดพื้นไปแล้วนะคะ ก็ต้องมีอาการเหนื่อยกันบ้างนะคะ ก็เลยไปเอาน้ำส้มนะคะ มาดื่ม ดื่มเสร็จก็อารมณ์ดีมีความสุขคิกคักคิกคัก น้องเบลล่าก็คือง่วงนอนแล้วนะคะ ก็เลยให้อาชีนะคะ
Iminu.
มาทำหน้าที่พ่อที่ดีนะคะ ก็คือมาส่งลูกเข้านอน ส่งน้องนอนนะคะ เสร็จแล้วก็ต้องอ่านนิทานให้น้องฟังด้วย
Amsum Yifitme. Miaxa Blunif. Hey.
น้องเบลล่าก็หลับไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลับเร็วมากๆเลย ตอนนี้อาชีก็ง่วงนอนแล้วเหมือนกันนะคะ อ่านนิทานเสร็จแล้วนะคะ ก็จะจูบราตรีสวัสดิ์ให้น้องนอนฝันดีนะคะ แล้วเราก็จะไปนอนกัน ได้เวลานอนของอาชีแล้วนะคะ รู้สึกว่าบ้านนี้เขานอนเช้ากันหรือเปล่าคะ ห้า เอ เอ็ม นี่คือตีห้าแล้วนะ ก็คือนอนเช้ากลางคืนไม่หลับไม่นอนนอนตอนเช้าจ้า ตอนนี้เราก็คิดว่าบ้านชั้นหนึ่งของเรานะคะ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆแล้วนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ตกแต่งดีมากอะไร แต่ว่าตกแต่งครบทุกห้องแล้วเนาะ เราก็เหลือเงินอยู่ สามพันห้าสิบสาม ซิโมลีนะคะ เราก็จะขึ้นไปแต่งชั้นสองกัน ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะตกแต่งห้องผู้วายชนนะคะ ห้องบรรพบุรุษของเราที่เก็บกระดูกของคนในครอบครัวไว้นะคะ เราก็จะทำการลบผนังตรงนี้ออกนะคะ เพราะว่ามันดูแปลกๆ โครงสร้างมันงงๆนิดนึงนะคะ ทุบกำแพงออกไปแล้วนะคะ ก็จะได้ห้องประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งข้างในนิดนึงนะคะ เราก็ได้ย้ายรูปครอบครัวนะคะ มาวางไว้ตรงนี้แล้วก็ปรับขนาดให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็คิดว่าจะเอาซีนารีเอิร์นของคนนะคะ มาวางไว้ที่หน้ารูปนะคะ ส่วนของน้องหมาน้องแมวก็จะวางไว้ที่เดิม เราก็จะติดหัวใจไม้ๆนี้ไว้ตกแต่งบ้านนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราก็มีเงินอยู่ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ซิมโมลีนะคะ ก็รู้สึกว่ามันเยอะกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าเราได้ทุบกำแพงออกไปนะคะ เราก็คิดว่าเราจะไปทำห้องออกกำลังกายนะคะ อีกห้องหนึ่งไว้ตรงมุมนี้นะคะ สำหรับห้องออกกำลังกายนะคะ เราก็จะเริ่มทำที่ระเบียงก่อนนะคะ ก็จะทำระเบียงแบบนี้นะคะ เหมือนกับห้องนอนฝั่งตรงข้ามเลยเนาะ แล้วก็จะใส่ อ่า เสื่อโยคะด้วย แบบว่ามาเล่นโยคะที่ระเบียงแล้วก็ชมวิวแบบสวยๆ ถ้าอยากจะชมวิวตอนออกกำลังกายนะคะ เราก็ต้องติดกระจกรอบห้องนี้เลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้เห็นวิวแบบว่า สามร้อยหกสิบ องศา ไม่ใช่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาก็พอ เพราะว่าไม่ได้ทำทั่วห้องเนาะ สำหรับประตูระเบียงนะคะ เราก็จะเลือกเป็นประตูอันนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นกระจกบานใหญ่ แล้วก็สวยงามเข้ากับบ้านมากๆเลย ตอนนี้ระเบียงก็ค่อนข้างที่จะโล่งไปนะคะ ก็เลยคิดว่าจะใส่กระถางต้นไม้อันใหญ่อันนี้ไปสองฝั่งเลยนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้เลย ก็รู้สึกว่าเขียวขจีขึ้นมานิดนึง สำหรับภายในห้องออกกำลังกายนะคะ เราก็จะเอาลู่วิ่งที่อยู่ชั้นล่างนะคะ ขึ้นมาไว้ชั้นบนนะคะ แล้วก็จะวางไว้ที่ริมหน้าต่างฝั่งนี้นะคะ ก็จะได้รับแสงแดดตอนเช้า แบบว่ามาวิ่งออกกำลังกายก็ได้รับวิตามินดีไปจุกๆเลยนะคะ แถมยังได้ชมวิวอันสวยงามอลังการอีกตอนนี้งบของเราก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ เราก็เลยคิดว่าจะเพิ่มที่ออกกำลังกายที่ออกกำลังแขนกำลังขาเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเครื่องอะไร แล้วก็เพิ่มกระสอบทรายไปตรงนี้นะคะ และห้องนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลองให้คุณแม่เวนดี้นะคะ มาเล่นโยคะตรงนี้สักหน่อยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมองเป็นมุมมองของซิมนะคะ ซิมของเราก็จะมองเห็นแบบนี้เลยนะคะ ถ้าออกมาออกกำลังกายที่นอกบ้านก็คือแบบสวยมาก ต่อไปนะคะก็มาลองเทสลู่วิ่งนะคะ เวลาที่เราวิ่งอยู่นะคะ มองออกไปก็จะเห็นเป็นแบบนี้เลย ก็คือแบบสดชื่นแจ่มใสมาก ซิมของเรานะคะ
Woopla Zoza Isiao.
อาชีกับเวนดี้ก็ไม่ค่อยจะมีเวลาได้จุงจิงกันเลยนะคะ
Tensiba Zerxi.
ก็ความสัมพันธ์แถบสีชมพูก็คือลดลงไป
Ah. Uvene.
นิดนึงนะคะ ส่วนแถบความสัมพันธ์สีเขียวก็คือลดลงไปเยอะมากเลยนะคะ
Yib Saquinari.
เดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองคนนะคะมาคุยกันแล้วก็จีบกันนิดหน่อยนะคะ
Is so.
ตามภาษาคู่รักกุ้งกิ้ง
Kazune, Kazuna,
อาชีนะคะก็มีความร้องเพลงจีบคุณเวนดี้น่ารักมากเลย
Nana, Suna, Queba. Oh,
แต่ก็ยังติดนิสัยที่เอาถุงขยะนะคะมาถืออยู่
Parcha. Shuna Moon.
เวนดี้ก็มีความใจเหลวเปลวไปเลยค่ะ ความรักของทั้งคู่นะคะ
Bumativo, Hibine,
ก็คือขึ้นเร็วมากๆเลยนะคะ ตอนนี้แถบสีชมพูก็คือใกล้จะเต็มแล้ว
Baintrip, huh? Just me.
Oh.
แต่ว่า ก็คงจะไม่เต็มในวันนี้หรอก
Pepto Ukum.
จีบกันวันละนิดบอกรักกันวันละหน่อยจิตแจ่มใสนะคะ
Susu.
ก็คิดว่าจะพอแค่นี้ก่อนนะคะ ให้เขาแบบพักผ่อนกันก่อนนะคะจีบกันขนาดนี้
Parsife Frobin. Gumaplande.
คนดูก็คือทนไม่ไหวแล้วค่ะ
Shimray.
อิจฉาตาร้อนเวอร์ของอาชีนะคะ
Orch Tariki Wixona.
ค่าความสะอาดก็คือลดลงในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะให้ซิมของเราไปอาบน้ำก็เลยให้น้องนะคะ
Ah.
มาออกกำลังกายมาวิ่งสักนิดนึงนะคะ
Uh. Uh.
วิ่งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะให้น้องนะคะ มาออกกำลังกายแขนขาต่อเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยการชกมวยนะคะ ออกไปเลยสามสเต็ป สามอย่างภายในวันนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ลงมาหาลูกสาวคนสวยของเขานะคะ ก่อนที่จะไปอาบน้ำก็มีแบบเออเล่นกับลูกนิดนึง แล้วก็ไปอาบน้ำแล้ว วันนี้นะคะ คุณอาหรือว่าน้องของคุณพ่อนะคะก็มาเยี่ยม
Kimbo Youngie.
หาน้องด้วยนะคะ
Ho ho ho.
ก็ให้น้องเบลล่านะคะ มาคุยกับคุณอาสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเหมือนน้องจะไม่เคยได้คุยกันเลยนะคะ ก็ให้น้องได้เล่นด้วยกันได้ความความรู้จักครอบครัวตัวเองเนาะ
Bean. Parkto. Demon.
ความสัมพันธ์อาหลานก็คือแบบว่าดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ เราจะให้น้องนะคะ ลองขอให้คุณอานะคะ ช่วยเปลี่ยนแพมเพิร์สให้นะคะ ดูว่าเขาจะเปลี่ยนให้ไหม เขาเปลี่ยนให้น้องด้วยนะคะ ก็คือไม่ได้รังเกียจอะไรขนาดนั้น แต่ก็รังเกียจอยู่ อาเดนก็เปลี่ยนแพมเพิร์สให้หลานสาวตัวจิ๋วไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาอาบน้ำให้น้องต่อเลยนะคะ เพราะว่าต้องดูแลน้องนะคะ ตอนนี้พ่อแม่น้องก็คือหลับไปแล้ว แล้วก็ดูแลน้องดีมากๆเลย แล้วตอนนี้ทั้งสองคนก็สนิทกันมากขึ้นแล้วนะคะ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้น้องก็คือตัวหอมสะอาดพรุ้งพริ้งแล้วนะคะ เรารู้สึกว่าเหมือนบ้านตุ๊กตาน้องจะพังนะคะ เราจะให้น้องนะคะ ชวนคุณอาของน้องเนี่ยไปซ่อมบ้านตุ๊กตาให้น้องนะคะ แล้วก็ไปเล่นตุ๊กตาด้วยกัน ตอนนี้ยายหนูเบลล่านะคะ ก็รู้สึก happy มีความสุขมากๆเลย ขอแวะมาปรับแต่งห้องให้น้องเบลล่าสักนิดนึงนะคะ โต๊ะทำงานตัวเมื่อกี้นะคะ น้องน่าจะใช้ไม่ได้นะคะ ก็เลยเอาออกนะคะ เปลี่ยนมาเป็นโต๊ะตัวนี้นะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเด็กวัยนี้จะสามารถใช้โต๊ะทำกิจกรรมนี้ได้หรือเปล่า เราก็จะเปลี่ยนกระจกให้น้องด้วยนะคะ รู้สึกว่ากระจกบานใหญ่นะคะ ก็อาจจะแบบว่ามันไม่ค่อยส่วนตัว มันดูแบบว่าเปิดโล่งเกินไปนะคะ กลัวน้องจะกลัว กลัวหรือเปล่าไม่รู้ แต่เราคิดไปเองนะคะ มันไม่น่าเหมาะกับห้องเด็กนะคะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นกระจกวงกลมอันนี้นะคะ สองอันติดไว้นะคะ เราก็จะเอาผ้าม่านข้างในออกนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเปลี่ยนที่นอนให้น้องนะคะ เพราะว่าที่นอนอันนั้นมันรู้สึกว่าบังวิวหน้าต่างไปนะคะ ก็เลยจะเปลี่ยนเป็นที่นอนอันนี้นะคะ แล้วก็ปรับสีให้เป็นสีชมพู ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการติดผ้าม่านนะคะ เราก็เลือกผ้าม่านหลายอันเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าไม่เข้ากับห้องนี้สักทีเลย หรืออาจจะเป็นเพราะไฟมันบังไว้หรือเปล่า แต่ว่าจะเอาโคมไฟออกไปนะคะ แต่เอาออกหมดไม่ได้เนาะ ก็ต้องเอาไว้อันนึงนะคะ เพราะว่าโคมไฟอันนี้ก็จะทำให้เด็กนะคะ ไม่นอนฝันร้ายเนาะ เราก็คิดว่าจะใช้เป็นผ้าม่านซีทรูอันนี้นะคะ แบบว่าสามารถมองเห็นวิวข้างนอกได้ด้วยนะคะ เป็นแบบโปร่งใสแต่ก็ยังบังแสงได้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนสีผ้าม่านนะคะ ให้เข้ากับห้องนะคะ เราก็จะเลือกเป็นสีชมพูอันนี้เลยนะ ห้องนอนของหนูเบลล่านะคะ ก็แต่งออกมาก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่น้องก็คือยังนอนอยู่เลยนะคะ ยังไม่ตื่นด้วยแถมคุณพ่อยังนอนละเมออีกนะคะ ก็เลยไม่มีใครนะคะ ที่จะสามารถมาส่งน้องเข้านอนได้น้องก็เลยต้องส่งตัวเองเข้านอนนะคะ นอนด้วยตัวเองทำอะไรด้วยตัวเองไปก่อน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะคะ อาชีก็ได้เวลาไปคัดตัวนักแสดงแล้วนะคะ จะได้งานนี้หรือเปล่า ก็ต้องรอชู รอชูคืออะไร รอดูรอชมตอนที่เขากลับมานะ มิกกี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ขึ้นมานั่งปักผ้าข้างบนชั้นสองนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องนอนของคนที่มาอยู่บ้านเรานะคะ ไม่มีห้องประจำเนาะ ก็จะให้มานอนห้องนี้ คุณแม่ก็มาทำหน้าที่แม่บ้านนะคะ ไม่ได้มีแม่บ้านเป็นของตัวเอง เราก็ต้องดูแลบ้านด้วยตัวเองนะคะ ตอนนี้ก็ให้ดูดฝุ่นไปนะคะ เพราะรู้สึกว่าจะมีน้องฝุ่นนะคะ ตัวโตขึ้นมาแล้วก็เลยให้น้องทำความสะอาดบ้านทำงานบ้านเสร็จแล้วนะคะ ก็มาใช้เวลาครอบครัวกันค่ะ ก็คือดูทีวีทั้งสามคนเลยนี่ซิมก็คือมาดูเองนะคะ เราไม่ได้กดให้ซิมมาดูนะคะ ก็คือแบบน่ารักมากเลยภาพนี้ ดูทีวีกันเสร็จแล้วนะคะ คุณแม่ก็มาใช้เวลาร่วมกับลูกสาวของตัวเองนะคะ ก็คือมาเล่นกับน้องในห้องนี้นะ แต่ดูเหมือนว่าคุณแม่จะง่วงนอนนะคะ ก็เลยหนีลูกมานอนตากบรรยากาศที่หลังบ้านชิลๆแบบนี้ คุณแม่ก็คือนอนชิลสบายใจหายห่วงได้เลยนะคะ เพราะว่ามีคนมาช่วยเลี้ยงลูกนะคะ ก็คืออาเดนนะคะ ก็คือมาจากดินแดนอันไกลโพ้นที่แสนห่างไกลแสนไกลนะคะ เพื่อมาเล่นกับหลานสาวของเขายายเด็กจิ๋วนี่ก็คือพูดไม่หยุดเลยนะคะ เจียวจ้าวเจียวจ้าวพูดไม่หยุดเลย แล้วน้องก็รู้สึกมีความสุขมากๆเลยนะคะ ที่มีเพื่อนเล่นนะคะ และทั้งสองคนก็กอดกันน่ารักมาก แต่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 ทำไมกอดน้องแล้วถึงรู้สึกโกรธแบบนี้ล่ะ เรามาลองเปิดแผงข้อมูลความสัมพันธ์ก็คือเป็นแค่คนรู้จัก เอ่อ หรือเป็นทั้งเพื่อนแล้วก็เป็นศัตรูเพียงความสัมพันธ์โดยทั่วไป แล้วก็รู้สึกเป็นคนแปลกหน้า และที่สำคัญเป็นคุณลุงไม่ใช่คุณอา คุณลุงงั้น อาเดนก็ต้องเป็นคุณลุงเหมือนกันใช่ไหม ไม่ใช่อาเดนนี่อาเดล อาเดลก็เป็นคุณลุง งั้นเราก็เรียกคุณอา เราก็เรียกผิดมาตลอดเลยอะสิ อาการแบบนี้น่าจะเป็นอาการที่ไม่ชอบเด็กหรือเปล่า เพราะตอนแรกคุยกับน้องดีๆก็ยังรู้สึกดีอยู่เลยนะคะ พอได้กอดน้องโดนตัวน้องสัมผัสตัวน้องก็รู้สึกโกรธขึ้นมาทันที แต่ว่าก่อนที่อาอาเดน ไม่ใช่อาเดล อาเดนนะถูกแล้ว อาเดนจะตุยไปนะคะ เขาก็ตุยไปเพราะว่าเขาโกรธจนตุยไปเองตอนนี้น้องเบลล่านะคะก็ง่วงนอนด้วยนะคะ ทั้งโกรธทั้งง่วงพลังงานก็คือจะหมดแล้วนะคะ ก็จะให้คุณแม่นะคะ พาน้องไปนอนเนาะ ก่อนที่จะนอนนะคะ ก็จะให้คุณแม่นะคะ อ่านหนังสือนิทานให้น้องฟังนะคะ จะได้พัฒนาทักษะจินตนาการของน้องเนาะ น้องเบลล่านะคะ ก็จะเปลี่ยนช่วงวัยในอีกหนึ่งวันนะคะ เราก็จะมาเช็คปฏิทินกันสักหน่อยนะคะ ว่าเราจัดงานวันเกิดให้น้องไปหรือยังนะวันต่อไปก็จะเป็นวันพฤหัสใช่ไหมวันพรุ่งนี้คือวันพฤหัสแล้วก็เป็นวันเกิดน้อง เราก็จัดงานวันเกิดไว้แล้ว จัดไว้ตอนไหน จัดไว้จนลืมแล้วนะเนี่ย เพราะว่าไม่ได้เล่นนานมาก วันนี้อาชีก็มีงานด้วยนะคะ แต่เราลืมไปเลยว่ามีงานเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยภารกิจต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะรีบให้น้องไปทำก่อนนะ แต่ว่าทำไม่ทันก็ไม่เป็นไร แต่ก็จะพยายามทำให้ทัน เราก็เริ่มที่การออกกำลังกายนะคะ แต่ก็ดูเหมือนจะไม่ไหวแล้วนะคะ ต่อไปก็ฝึกทักษะการเล่นกีตาร์นะคะ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ทันนะคะ เพิ่งจะเริ่มฝึกได้ไปไม่เท่าไหร่เองนะคะ ตอนนี้ก็คือวางกีตาร์แล้วนะคะ แล้วก็ไปหยิบ cross stitch มาปัก Grim the Reaper โทรมานะคะ คุณพี่ยมนะคะ ก็โทรมาชวนเราให้ไปทำงานเกี่ยวข้าวนะคะ Reaping Business ก็คือเป็นการเก็บเกี่ยววิญญาณใช่ไหม เราคิดว่าก็น่าสนนะ ก็โอเคเลยแล้วกัน ฉันยอมรับข้อเสนอนี้สำหรับอาชีพนี้นะคะ ก็มากับภาค Life and Death นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง Spring Sale นะคะ ลดราคาสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาเลยนะคะ ถึงเวลาทำงานของอาชีพแล้วนะคะ ก็เดินทางมาถึงกองถ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เริ่มต้นด้วยการแต่งหน้าทำผม แล้วก็เปลี่ยนชุด costume อะไรต่างๆ แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาซ้อมบทกับผู้ร่วมฉากของเรานะคะ ก็ซ้อมการแสดงก่อนนะคะ เมื่อเราซ้อมจนพอใจแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปแจ้งผู้กำกับว่าพร้อมที่จะแสดงแล้ว แล้วก็เข้าฉากได้เลยเก็บภาพบรรยากาศการเข้าฉากของอาชีพมาให้ชมนะคะ ใครที่อยากลองเล่นนะคะ ก็ไปลองเล่นเป็นดารากันได้นะคะ นี่ก็ถ่ายฉากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้เงินมา สองพันสี่ร้อยสิบเก้า แล้วก็ได้ระดับดาวมา สอง ดวงนะคะ และตอนนี้นะคะ อาชีก็ได้เลื่อนขั้นเป็น seasoned thespian ก็ก็ขึ้นระดับขึ้นมานิดนึงใช่ไหมกลับมาถึงแล้วนะคะ
Quisal.
ก็ยังทำงานอยู่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังอัดคลิปเกี่ยวกับการแนะนำแฟชั่นต่างๆนะคะ นี่ก็มีการแต่งตัวให้ดูในคลิปด้วยนะคะ
Genuixaflan. Sabe. Tomadar.
ชุดแต่ละชุดที่ใส่มาก็ดูดีนะคะ แต่ชุดสูทสีน้ำเงินเมื่อกี้นี้ที่ใส่กับถุงเท้ามันอะไรกันเนี่ย มันแฟชั่นอะไรกัน แต่มันก็เป็นแฟชั่นอะเนาะ
Tura Boulevard Baro.
ไม่มี ถูกไม่มีผิด ก็คือชุดสูทชุดนี้เลยนะคะ เป็นการ mix แต่ไม่ match อาชีก็ยังถ่ายงานไม่เสร็จนะคะ แต่ตัวจิวนะคะก็เข้ามาแล้วก็รู้สึกโกรธมากๆเลย เพราะตอนนี้น้องก็คือง่วงนอนสุดๆแล้วนะคะ
Ravik Bashen.
ก็อยากจะให้คุณพ่อนะคะ ไปส่งเขาเข้านอนนะคะ
Simone Arrow.
ก็คิดว่าจะให้อาชีนะคะ ตัดจบคลิปไว้ก่อนนะ แล้วก็ไปส่งน้องเข้านอนไม่งั้นน้องคงจะโมโหมากกว่านี้ การที่ปล่อยให้เด็กๆนะคะ โกรธหรือว่าโมโหมากเกินไปก็จะมีผลต่อการควบคุมอารมณ์ของเขาเนาะมาส่งน้องเบลล่าเข้านอนนะคะ อาชีก็คือง่วงมากๆแล้วเหมือนกันนะคะ ก็เลยไม่ได้อ่านหนังสือนิทานให้น้องฟังนะคะ ก็เลยทำได้แค่จูบบอกฝันดีนะคะ แล้วตัวเองก็ต้องไปนอนเหมือนกัน เพราะตอนนี้ไม่ไหวแล้ว สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ดูมาจนถึงตอนนี้ แล้วก็ยังกดติดตามกันไว้อยู่นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ